สวัสดีครับ เป็นวิดีโอที่ 2 วันนี้กลับมาเจอกันกับการเพาะเมล็ดในขวดแก้ว ทำไมเราถึงต้องเพาะเมล็ดในขวดแก้ว ทั้งๆที่ตัวปกติแล้วเราก็เพาะเหมือนกับครั้งก่อนที่ในกระถางธรรมดา นี่ปัญหาคือเราเจอว่าเมล็ด <coughs> แคคตัสบางอย่างพวกเมล็ดที่มันเล็กมากๆ เมล็ด Aztekium เมล็ดสตรอมโบ Blossfeldiana อะไรพวกนี้ Blossfeldia พวกนี้มันเล็กมาก มันต้องอยู่ในกระถางในโถปิด ประมาณปีหนึ่ง นี่ถ้ามันอยู่ในกระถางประมาณปีหนึ่ง ถ้ามันเป็นกระถางทั่วๆไปมันก็ดูแลยาก <coughs> ทีนี้ไอเดียนี้เราก็เลยได้มาจริงๆเราได้มาจากเพื่อนเราจากอินเทอร์เน็ตที่เราเคยเห็นมาเราก็มาพัฒนาขึ้นมาอีกหน่อย ก็คือไว้ในขวดแก้วไปเลย แล้วก็ปิดอยู่ในนี้แหละ มันก็คือขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชทุกคนน่าจะเคยเห็นมาบ้างในของจริงหรือในอินเทอร์เน็ตในอะไรก็ตาม ขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชธรรมดานี่แหละ เราก็จะเลี้ยงมันไว้ในนี้เลย ฝามันจะค่อนข้างสนิท เพราะนั้นไอ้น้ำมันจะไม่ค่อยออกไป มันจะอยู่ในนี้แหละ ปีหนึ่งมันก็อยู่ของมันในนี้ได้ เกินปีมันก็อยู่ของมันได้ มันจะไม่ค่อยแห้งลง นี้เรามาดูกันว่าเราจะเตรียมขวดนี้ยังไงบ้าง ถ้า <coughs> อันนี้พูดเป็น2กรณีเนาะ เพราะว่า ถ้าเราเตรียมใช้เองอ่ะ เราจะเตรียมอีกแบบหนึ่ง ถ้าเราเตรียมให้ลูกค้า เราเตรียมอีกแบบหนึ่ง ทำไมเราถึงเตรียมไม่เหมือนกัน เพราะว่า ไอ้แบบที่เราเตรียมเองอ่ะ มันส่งไม่ได้ มันส่งไปพัสดุไม่ได้ มันจะเละ เพราะนั้น เวลาเราเตรียมใช้เอง เราจะใส่ทุกอย่างเข้ามาก่อน ในขวด แล้วเราจะไปนึ่งฆ่าเชื้อ แล้วเราก็ออกมาเราก็ใช้ แต่พอประกอบทุกอย่างแล้วอ่ะ มันส่งไม่ได้ เพราะว่า ไปรษณีย์เอ่ยหรือจะเอกชนเอ่ยมันล้มลุกคลุกคลานอยู่แล้ว มันจะเละ มันจะใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำส่งให้ลูกค้า เราจะแยกเป็นส่วนๆไป ส่วนประกอบเราก็จะมีตามนี้ อันนี้เป็นไม้วิเศษนี่มีคนเอามาให้ไม้วิเศษ <laughs> คืนไป ส่วนประกอบมีตามนี้ก็เหมือนกับเพาะทั่วไป หินภูเขาไฟเบอร์2 ไซส์ประมาณนี้เซนหนึ่ง เล็กกว่าเซนหนึ่ง ดินปลูก ดิน เรียกว่าอะไรดี ดินล้วน ดินละเอียด ดินโรยหน้า คือไอ้ดินปลูกมันก็เกิดจากไอ้ดินเนี้ยผสมกับหินภูเขาไฟแล้วก็เพอร์ไลท์ก็จะได้ดินปลูกอันนี้คือส่วนดินของดินปลูกอะดินเฉยๆอะ มันจะมีทราย มีขุยมะพร้าว มีใบก้ามปู มีหลายอย่างมาก คือปัจจุบันนี้เราไม่ได้ทำเอง เพราะเราทำเองแล้วมันแพง เราซื้อเอาถูกกว่า ใครสนใจว่าซื้อที่ไหนหรืออะไรก็ติดต่อในคอมเมนต์ในอะไรแล้วกัน แล้วก็นี่ก็เหมือนเดิมกรวดขาว กรวดนี้มันจะค่อนข้างมนหน่อย โอเค แล้วเราจะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ พวกนี้จะต้องนึ่งฆ่าเชื้อ รวมถึงขวดด้วย เวลาลูกค้าได้ส่วนประกอบไปอ่ะ คือทุกอย่างมันนึ่งฆ่าเชื้อแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ควรจะเอามาเปิดเทแล้ววางทิ้งไว้นานๆ แต่ประเด็นมันไม่ได้เป็นปลอดเชื้อขนาดนั้น เราฆ่าเชื้อ เราฆ่าอะไร เราฆ่าสปอร์เฟิร์น เราฆ่าสปอร์พวก liverwort พวกมอส เราไม่ได้เน้นไปที่แบคทีเรีย แล้วก็ฆ่าราด้วย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นแบบปลอดเชื้อขนาดนั้น พวกนี้คือนึ่งฆ่าเชื้อแล้วนะ ไอ้นี่คือนึ่งฆ่าเชื้อแล้วจริงๆ คือเราเอามือจับได้ โรยไปได้ มือเรามัน ก็ล้างหน่อยแล้วกัน แต่มันไม่ได้แบบมีสปอร์เฟิร์น หรือนอกจากว่าใครไปอยู่ในสวนเฟิร์นแล้วไปจับอะไรมาเยอะๆอย่างนั้นก็ไม่ควร แต่คือที่บ้านเราไม่ได้มีเฟิร์น เพราะนั้นมันไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้น เราไม่ได้แบบ ทำ tissue culture ที่ต้องปลอดเชื้อ 100% อย่างนั้น เราก็ยังใช้มือธรรมดา ช้อนธรรมดาที่สะอาดตักได้ ไม่ได้เป็นไร โอเค เราจะประกอบ <coughs> ชุดให้ดู คือที่ให้ไปมันจะพอดีพอดีแหละ เพราะนั้นก็เททั้งหมดได้เลย หินภูเขาไฟมันก็จะลงไปหนาประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ พลั่วเล็กหายไปไหนอีกแล้ววะ ไม่เป็นไร ถ้วยตักก็ได้ อันนี้มันเปียกซะแล้ว <coughs> ไม่เป็นไร ที่เจ้าใช้ขุดดินนะลูก เห็นไหมของพ่อ พ่อไปวางไว้ไหนไม่รู้ ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ดินปลูก จริงๆที่ให้ไปมันก็จะพอดีนะ อย่างที่บอกก็คือใส่ลงไปเลย มันก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ หน้าดิน ใส่ท็อปลงไป ประมาณนี้ ทีนี้เราจะต้องกดให้มันแน่นลงไปนิดนึง จะเอาอะไรกดก็แล้วแต่ว่าเรามีอะไรนะ อะไรที่มันลงไปกดได้ที่มันสะอาดสะอาดก็โอเคอะ แต่กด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 ไม่ต้องกด แรงมากแค่ให้มันเรียบ อันนี้ นี้เหมือนจะใส่เยอะไปนิดนึง จริงๆมันน่าจะประมาณ นี้ เกินครึ่งมาหน่อย อันนี้ใส่เพลินมาหน่อย แต่ไม่เป็นไรถ้ามันออกมาเท่านี้ก็โอเค ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็โรยกรวด ที่ให้ไปนั่นแหละ ประมาณนี้ ทีนี้มันจะยังแห้งอยู่ มันจะแห้งไป เราจะเติมน้ำ น้ำที่ใช้ขอให้เป็นน้ำ ไม่ใช่น้ำประปา น้ำดื่มอย่างนี้ก็ได้ หรือใครมีน้ำกรองออสโมซิสอะไรพวกนั้นก็เอาไปเลย ได้เต็มที่น้ำกลั่นก็ได้ ประมาณสัก 15 ซีซี 15 ซีซี ประมาณไหน 15 ซีซี ก็เท่ากับหลอดนี้ พอดีเรามีหลอดเนาะ ใครมีหลอดตวงอะไรหรือจะ อะไรก็เอา แล้วแต่ประมาณ 15 ซีซี แล้วก็เทลงไปเลย มันก็จะ ค่อยๆลงไป เนี่ยมันจะไม่ลงไปเร็ว เพราะว่าดินตัวหน้าดินตัวนี้ของเราอ่ะ มันไม่ได้ดูด มันไม่ได้อุ้มน้ำดีมาก โดยเฉพาะถ้ามันแห้ง มันจะค่อนข้างไม่ดูดน้ำเลย เพราะมันจะใช้เวลาแป๊บหนึ่ง มันก็จะค่อยๆซึมผ่านลงมา แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ <coughs> จริงๆ ถ้าเป็นไปได้เราทำสักวันหนึ่งก่อนที่เราจะใช้ เราจะ โอเคกว่า เรามาดูนี่กัน อันนี้คืออันที่นึ่งที่ทำเสร็จไว้แล้วตั้งแต่วันที่แล้ว อย่างอันนี้เราทำ แล้วเราก็เอาไปนึ่งฆ่าเชื้อทั้งขวด เพราะนั้นมันจะมีหยดน้ำตรงนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเราประกอบทีหลังแล้วเติมน้ำเข้าไป หยดน้ำอาจจะมีแบบ ไม่มีแบบมองไม่เห็นไม่เป็นไร เราดูว่าแบบ มันดูชื้นดีข้างล่างหินดูเปียกๆดีอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ หรือบางทีอาจจะมีหยดน้ำเล็กๆเกาะอยู่ก็ดีเลย ถ้าเป็นแบบหยดน้ำเล็กๆ แต่ถ้าเราเตรียมเอง ทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วหยดน้ำมันใหญ่แบบนี้แสดงว่าน้ำอาจจะเยอะไป ก็เอาหยดน้ำที่อยู่บนฝาออก
เปิดสะบัดสะบัด
เปิดแล้วก็สะบัดออกได้เลยไม่เป็นไร ขวดนี้ที่เราเตรียมเมื่อกี้เราจะยังไม่ใช้นะ เพราะว่า อันนี้เรายัง ไม่ได้นึ่งฆ่าเชื้อขวด เป็นขวดสาธิต เราจะทำให้ดูกับ2ขวดนี้ที่นึ่งฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้ว ที่ลูกค้าได้ไปแล้วคือนึ่งฆ่าเชื้อเรียบร้อยหมดแล้วนะ ประกอบกันเข้ามาตามเมื่อกี้ แล้วก็ใช้ได้เลย แล้วก็เอาเมล็ดก่อน เมล็ดพวกนี้ก็จะเป็นพวกเมล็ดที่มัน เมล็ดฝุ่น เมล็ดผง เมล็ดเล็กๆอ่ะ <coughs> ตัวอย่างที่วันนี้เราจะทำก็จะเป็น สตรอมโบ สตรอมโบ2ตัว เป็นสตรอมโบตัวนี้ พาวเชอริมัส เดี๋ยว ขอเวลาไป แกะ เมล็ดออกจากซองแป๊บหนึ่ง จะใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อย โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ เอาล่ะครับ ไปแกะเมล็ดมาแล้ว ดูเมล็ดสตรอมโบ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วแหละ สตรอมโบ Aztekium อะไรอีก บลอส พวกนี้เมล็ดจะเล็กมาก ต้นอ่อนก็เล็กมาก มันจะต้องอยู่ในขวดเนี่ยนาน อาจจะ ปีหนึ่งประมาณนั้น <coughs> ขวดที่เราเตรียมเสร็จแล้ว ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเป็นขวดที่ส่งให้ลูกค้าไป ทุกอย่างฆ่าเชื้อหมดละ ประกอบเข้ามาปุ๊บ ใส่น้ำสะอาดเข้าไป ตั้งทิ้งไว้อาจจะสักวันหนึ่ง หรือจนกว่าน้ำมันจะดูดเข้าไปเสร็จ อาจจะหลายชั่วโมงอยู่ ก็ใช้ได้เลย ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็โรยเมล็ดเข้าไปเลย พอโรยเมล็ดเสร็จแล้วเราจะพ่นน้ำยากันราทับไปอีกชั้นหนึ่ง ตรงนี้เป็นจุดสำคัญ เพราะว่าเมล็ดนี้เราไม่ได้ฆ่าเชื้อ หลายๆครั้งมันจะมีสปอร์ราอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ นี่คือเมล็ด ก็พยายามโรยให้มันทั่วๆหน่อย บางทีมันก็ไปติดข้างขวด ก็ไม่เป็นไร มันก็งอกอยู่ข้างขวด เราก็อาจจะตอนที่มันงอกแล้ว ก็อาจจะเอาฟอร์เซปมาเขี่ยๆมันลงไปก็ได้ เจอบ่อยครับว่ามันติดอยู่ข้างขวดอะแล้วมันก็งอกอยู่ข้างขวดนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะโรยอีกอันนึงก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปพ่นน้ำยากันราทีเดียว เราไม่มีเทปกาวนะตรงนี้เดี๋ยวเราค่อย เอาเทปกาวติดป้ายชื่อ พวกเมล็ดพวกนี้ก็โรยเยอะหน่อยได้ ถ้าแบบใครมีเยอะก็ขวดนึงอาจจะโรยได้เป็นร้อยอะโรยไปเถอะไม่เป็นไรเพราะมันเล็ก มันอยู่ของมันได้มันอยู่ด้วยกัน10-20 เม็ดก็โรยได้ไม่เป็นไร ก็โรย แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ต้องพ่นกันราทับลงไปอีกทีเพราะว่าตอนนี้ บนเมล็ดอ่ะมัน อาจจะมีสปอราอยู่ ถึงในทุกอย่างมันฆ่าเชื้อหมดแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่น้ำยากันรา หรือใส่ไปก็เถอะ มันก็อาจจะเกิดราบนเมล็ดได้ไม่ใช่บนดินเพราะฉะนั้นเราพ่นยากันราลงไปทับอีกชั้นหนึ่ง แค่นี้ เรียบร้อย มือก็จะเลอะยากันราก็ต้องไปล้าง คิดยังไม่ออกว่าจะพ่นยังไงให้มือไม่เลอะยังไงก็เลอะ โอเค แล้วเราก็จะเอาไปวางไว้ที่ชั้นกันเดี๋ยวเจอกันที่ชั้นครับ อันนี้เราต้อนรับเข้าสู่ชั้นเพาะเมล็ดอีกครั้งหนึ่ง นี่คือขวด2อันเมื่อกี้ที่เราโรยเมล็ดเรียบร้อย พ่นยากันราทับเรียบร้อยเน้นนะครับพ่นยากันราทับด้วย เพราะว่าเคยที่ไม่พ่นเหมือนกันบางอันขึ้นรา มาพ่นทีหลังไม่รู้ช่วยทันไหม เราก็วาง ของเราเป็นชั้นไฟก็วางไปเลยชั้นไฟ ใครที่เพาะปกติก็วางเหมือนกับที่เราเพาะปกติได้เลยไม่ได้ต้อง แฝงอะไรเป็นพิเศษขึ้นไปกว่านั้น ใครเพาะอยู่ยังไงก็วางไว้แบบนั้นแหละ อันนี้จะเป็นสตรอมโบที่เพาะไว้ช่วงประมาณเดือนพฤศจิก เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ก็จะเป็น ต้นอ่อนตัวเล็กๆนี้อายุประมาณเดือนกว่าๆ ก็อยู่ในนี้มีหลายขวดเหมือนกัน โอเคครับนี่ก็ จบวิดีโอการเพาะเมล็ดในขวดแก้ว เรายังเหลืออีกหนึ่งวิดีโอ ก็คือการเพาะเมล็ดไข่มังกร หลายๆคนมักจะบอกว่าไข่มังกรเพาะยาก เพาะไม่ยากครับ แต่ว่า อาจจะใช้เวลาหน่อย อย่างล่าสุดนี้เมล็ดที่เพาะไว้ตั้งแต่ ปีครึ่งที่แล้ว เริ่มงอก <laughs> กำลังงอกกันก็มี เพราะฉะนั้นใจเย็นๆกับไข่มังกรแต่เพาะไม่ยาก เดี๋ยวไปดูกันวิดีโอหน้าเจอกันครับ